นี่คนโดดลงไปสี่สี่คนแล้วเจม
อืมดีใจด้วยนะ
เราดูดิว่าภาพมันจะเป็นยังไง คอมจะระเบิดหรือไม่
กระตุกเพราะว่าอะไรน่ะเหรอ
เกมโง่ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมโง่กันนะครับทุกคน ต้องเรียกว่าเกมหมาเกมเนี้ยผมหนีออกมาจากเกมนี้ได้พักใหญ่เลยแล้วก็กลับไปหามัน
สวัสดีครับ แล้วทำไมกลับมาเล่นอ่ะ
ผมเบื่อเกมหมาเกมหนึ่ง <laughs> อ้าว
อ๋อ เนี่ยเกมหมาบอกกันนี้บนหัว
ที่เดียว เอามีนึกว่าบนหัวบนหัวเอ้ยเตรียมหลังคาไว้เพื่อน โอ้คนดูหมาจัดอะ เฮ้ย
เกมดีเฮีย
เฮ้ย เจม ไม่มีปืน
จริงวะเนี่ย
จริง หาแล้วนี่หาแล้ว
ดีใจเลยนะ
เอ้ย เอ้ย เอ้ยได้ปืนแล้ว คนเขาอยู่ไหนมั้งวะเจมสระเหรอ
ข้างล่าง ฮะมีสระด้วยแล้วก็ข้างใต้ตีนด้วย
อ้าวหาแล้วกูแล้วกูอยู่ชั้นนี้ เฮ้ยชั้นล่าง โอ้ยคุมปืนไม่อยู่ มักเหลือง one people โอ้ย
ยังอยู่ยังอยู่ข้างนอก
โอเคโอเค
ยิงยิงเล่นกับกูอยู่
โอเค โอ้ยยังไม่โดนเลย
ไอ้เหี้ยต่อควาย
เจมส์
โง่
อุ้ยลูกแรกไม่เป็นไร เจมเจม
อ้าวเรื่องต่อไปกูตายซะ
เจม โอ้ย มาแล้วมันมาแล้ว ทางนี้เพื่อน เออเจมสองตัวเพื่อนชิวๆมันไม่มันไม่ขนามือหรอก
อยู่พ่อ
ติดติดติดตู้ติดตู้
ติดตู้ติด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 
เออนั่นแหละ
ไอ้เหี้ย
ภาพเดียวกูเป๊ะ <laughs> เข้าใจกูยัง
โอ้ยทีเดียว
เฮ้ยสบายสบายแล้วเราเราสบายสบายโอ้โหไอเจม
ยิงให้หมดแค่นั้นเอง มาลงไหนอ่ะ
เราเราไปสบายใต้ตีเลยใต้ตีใต้ตี คนดูตามนี้แหละ
ใต้ตีนมีแต่น้ำ
เฮ้ยบนหลังคามีคน
มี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 เฮียแต่กูมี
กูได้ปืนแล้วน้องเจม
สองตัวอยู่กู
ล็อกหนึ่ง
อุ้ยเฮียโดนหลังเอ้ย เอ้ยต่ออยู่นี่เอ้ยเอ้ยสองตัวต่อ เมื่อกี้กูเอาไปจีอย่างงี้แล้วเพื่อน ฮะ
โผล่มาดิโผล่มาโผล่มาโผล่มา
ตรงนั้นน่ะตรงนั้นน่ะ
ตรงไหนแล้วตรงนั้นอะ
ตรงนั้น ตรงนั้น ตรงนั้นเบอร์ริวเลยล่ะ
เออเอ้ย
อันแน่
โอ๊ยไปไม่ถึง
ไม่โดนหรอก
เฮ้ยนี่ไงมี red dot เอ้ยมี holo
ฮัลโหล ศพกูมี เอ็ม โฟร์ ไว้แต่มันเก็บไปกัน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไปแล้วไปแล้วเชื่อเดี๋ยวไปแล้ว
ไปเลยวิ่งเลยนะ ว้ายพีจีอุ้ย
เออเฮียโดนจีตัวเองเอาน็อกสอง
น็อกเหรอ
เมื่อกี้น็อกมันน็อกมึงดูคลิปฟรีดิ
อุ้ย แฟนแรกไม่เป็นไร ฮะไหน อุ้ย
หลัง
โอ้โหยังจะไปหันส่วนเขาอีก เออ
อะไรล่ะ
อึ๊บ
ถ้า
เรียกกูทำไม
มีแฟน
เฮ้ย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 
มีสี่
มาคนดู
หา กูว่าขึ้นฟ้าแน่เลย ไม่ได้ยิงกูว่าโดนยิงก่อน
หายไปไหนวะ หายไปไหนวะปั๊มเลือดก่อนแล้วกันทั้งนั้นอะ
โดนส่วนหัวหายไปแล้วเฮ้ยแอด
คิดมาก เขาทำอะไรอ่ะ อุ้ยยาอ้าว
ต่อ ไอ้เหี้ยอะไรเงินมื่นผ่านหน้า
โอ้ โอ้โห
อุ้ย ส่วนหัวหายเลยเหี้ย
เจ็บปะวะอุ้ยเจ็บอยู่เจ็บอยู่
เจ็บ
เจมึงดูอะไร
อะไรนะ
มึงดูอะไรอ่ะ
ดูอะไรก็ได้เรื่องกู
โอเค เนี่ยคนดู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 มาดินี่ผมพยายามอยากจะผมอยากจะลดคำหยาบในการแบบในการทำคลิปนะทุกคนแต่แบบ
ใส่ TikTok มัน
เนี่ยมันสมควรโดนด่าไหม
เอา มืนมืนมืนไม่ไม่รับไม่รับ
ผม ผมก็ไม่อยากจะพูดคำคำหยาบเยอะอยากจะแบบว่าเออแบบสวัสดีครับนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ เออพูดตามดูแบบปกติปกติที่มันไม่ต้องด่ากันอะแต่ดูสภาพมันดีคนดูมันสมควรโดนด่าปะ
กูตั้งใจเล่นนะเว้ย
เออแต่กูตั้งใจด่ามึงเองแหละ อ้าวอ๋อมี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 เอ้ยกูเห็นสองว่ะเพื่อนมึงเห็นกี่ตัว
กูมีอะไรให้ด่าด่าเพื่อน
กูเห็นสามกูเห็นสี่โอเคกูเห็นตีหนึ่งไอ้เจม
ไม่เห็น ไม่ได้มอง กูไม่ได้มองไม่รู้ไม่ต้องเรียกกู
เจมทีวีพีด้วยมีปืนบ้ามีปืนบ้าน้องเอ้ยมีปืนอยู่บนหลังคา เน่ไปไหนไปไหน
เดี๋ยววะ มากู มาคุยตัวนึง
มันเข้าบ้านนี้ตัวหนึ่งเออ
ไม่เชื่อไม่เชื่ออยู่
เฮ้ย โดนไม่เดียว
อะไรต่อ
โดนไม่เดียวโดนไม่เดียว ตัวข้างล่าง
เออ เข้ามาก็มี เข้ามาสองตัว
ข้างบนน็อก ลงมาส้มน็อกอ่ะ
สวยมีหนึ่งมีหนึ่ง
โอเค
โอ้ยยัดแม่
เจ็บมาก อุ้ยระเบิดอะไรวะเนี่ย
ตามวิชากูวิชากูอยู่นี่
เออสู้ๆ
ไม่มีอ่ะ
น็อกอีกน็อกอีกข้างบนไอ้ตรง mark เนี้ยน็อกน็อกสองตัวเหลือหน้ามึงใช่ปะกูเหลือสิบห้านัดนะ
หน้ากู โอเค เออ
เฮ้ยตัวในตึกเลย
เลือกกูดิน่ารักปะ
อันนี้กูนะ
มึงใช่ไหม
เหลือหนึ่งตัวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวอีกตัวอยู่ไหนวะเจม
ล่าสุดกำแพงมึงรับตัวไหนไปอ่ะ
กูน็อกตัวที่วิ่งช้าตัวหนึ่งแล้วก็ข้างบนนะสองตัวที่น็อก อ๋อทางนี้เสียงเจมเจมเจมเสียงอยู่นี่เสียงอยู่นี่กูมีเจ็ดนัด
ก็ล่าสุดกำแพง เออเออ กระสุนอะไร
หมดแล้วกระสุนกูมาแล้วกระสุนกูมาแล้วเจมส์พี่เปากระสุนเขียวกระสุนเขียวกระสุนเขียว
กระสุนอะไรกระสุนอะไรกระสุนอะไร มีให้เจ็ดนัด
กูปาดให้
เอาเวกเตอร์ปะล่ะ อุ้ยเหี้ยอ้าว อยู่ซ้ายเนี่ย นี่มันนี่ล่ะ อยู่อยู่ตรงนี้ต่ออยู่ตรงนี้ไป มากูไปไปเลย
เขาปั๊มยาปะ
ไม่ได้ปั๊มไม่ได้ปั๊ม
ชิบหายแล้วกระสุนหมด
บิด อยู่ที่เดิมที่มากูอะ นะ โดดไปยิงหัวมัน มึงไว้ใจสิบนัดมึงดิวะ
แต่ถ้าติดติดนะกูหมดอ่ะ
ก็ตาย
ไอ้ยี่มึงโคตรโง่อ่ะ ไอ้กระสุนไม่มีอ่ะเจมกูอยากมีฟีแบบว่าแบบ
สนุกกันนะไอ้เหี้ย
เราเคลียร์เมืองได้แล้วก็ไล่ยิงไปเรื่อยวะแต่ตาที่มันผ่านมานี่กูรู้สึกว่าปืนกูยังไม่ได้ของแต่งครบๆสักสักตาเลยนะ
ไม่ ไม่ไม่มึงต้องเปลี่ยน mindset ใหม่เว้ยมึงต้องพูดว่าลงไปอ่ะอยากมี feel แบบว่าลงไปอ่ะได้ปืนก่อนอันดับแรก
<laughs>
จริงๆกูอยากมี feel แบบอย่างนั้นมากเลยเว้ย
น่าสงสารว่ะ
เฮีย ได้แต่อะไรก็ไม่รู้เป็นสักกระทะมั่งระเบิดมั่ง
<laughs>
เอ็ดเคให้กูเข้าครัวแทนมั้ง
เอาลังไหนดีวะเอาลังไหนดีเจมส์
กูดังอ่ะ
ดังไหน
ดังดังปัง ไปต่อไปเลย
เออ ลาก่อนเจมส์เจอกันตาหน้า เอ็ม เค
ตามไป
โอ้โหโอ้โหกูโคตรเศร้า
เอ็ม เค ซุกี้ ชีวิตดีดีซุกี้จังเลย
เฮ้ย เอ เค เอ เค ว่าคนดู
เมืองเคอ่ะกูมินิ
<laughs>
ว้าว กูเล่นมินิก่อนนะ
คนดูแต่ผมไม่มีหมวกว่ะ
ไม่มียาอีกแหละ เชื่อ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยใครยิงใคร
เขาพูดจะตามกันเอ้ย มากู
อุ้ย ตรงหน้ากูสองตัวเลยเจม
ขู่ขึ้นฟ้าเอฟเค
น็อกหนึ่งไอตัวไอตัวหลังบ้านน็อกเจม
ไป มีอีกมีอีกเลย ต่อเร็วมันดีขนาดนี้เลยวะ
ซ้ำก่อนเลย กูซ้ำก่อนเลย เฮ้ยเขายิงอะไรกันวะ กลัวหมดแล้วเนี่ย
ไปตัวไปรู้ว่าไปดูดูว่า
โอเคโอเคโอเค
เอ๊ะตรงนี้มีปั๊มน้ำมันด้วยเหรอ
เอ้ยเป็นสองศพแล้วนี่เฮ้ยเจมส์ไข่วะน่ะ
โอ้ยเชี่ย เต้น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 
เต้นอ๋ออ๋อโอเคโอเคเปิดเพลงนี้เปิดเพลงเปิดเพลงเจมส์เปิดเพลงดิเปิดเพลงเปิดเพลง
ยิงโดนกระทะกูด้วย ตา เชี่ยเบอร์ริวแบบขึ้นฟ้าเพื่อน
โอ้ยเห็นตัวตัวใกล้อุ้ยเอาตัวใกล้ตัวใกล้
ไอ้ต่อไอ้ต่อ ไอ้ต่อไอ้ต่อ
เห็นตัวใกล้เห็นตัวใกล้ๆอยู่
ใกล้ใช่มีใกล้กู
เออเห็นตัวใกล้
ไอ้ต่อมึงศพใครมันนอนเต็มแล้วตรงนั้น
เออ มันมีอะไรดีกว่านี้หรอ
ต่อไอ้ต่อมีมีมันมีปั๊มน้ำมันด้วยกูเพิ่งเห็นตอนนั้น
เห็นรู้สึกตัวช้าไปปะ เดี๋ยวนะตอนนี้ผมเห็น
กูลืมทักเลยเอ้ยมันเป็นปั๊มน้ำมันด้วยไอ้ต่อซ้าย
ผมเอ้ยเอ้ยเอ้ย คือตอนนี้มีหน้าชีสแล้วก็มีบ้านแดงแล้วก็มีปั๊มทั้งหมดสามตัวเอ้ยเอ้ยเห็นขาปะเห็นขาปะ
เอา เอาลูกซองยิงมันต่อซอง เห็นตีนเห็นตีน
เออดูดูดูเดี๋ยวสเปรย์ระยะนี้เดี๋ยวสเปรย์ระยะนี้
มันเติร์ดอยู่มันเติร์ดอยู่มันเติร์ดอยู่มันเดินมามันเดินมาอันเน่อันเน่ จ้องอยู่จ้องอยู่
อะไร เอ้ยวิ่งกลับมีวิ่งกลับ
อันนี้หัวไอ้สองตัวข้างหลังใครวะละเพื่อนมันปะ
เฮ้ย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  น่าจะเพื่อน
เพื่อนเขาเพื่อนเขาเพื่อนเขา อันนี้ดูคนละกำแพงไปที่ เพื่อนกูได้ตายไปซะถ้ามันวิ่งไปแปลกๆเฮ้ย
นี่ไง นี่ไง
เหี้ย ปะ
นี่ไง
เฮ้ย เอาเรื่อง แต่ทางขวาสมองม่วงใครอ่ะนู่น
เออไม่รู้เขาเอ้ยเอ้ย
จังเลย
กระสุนผมน้อยคนดู โอ้ยโอ้ยอะไรวะนะควันอะไรวะ
อะไรวะรถเหรอ
ควันอะไรวะ
ยิงรถเหรอ
เป็นไปได้ อันนั้นเขาขานเนาะใช่ไหม
อ๋อเออเขาหาเขาหา
เออเออระเบิดเฮ้ย
เอาเออเออเฮ้ยอะไร
ตายปะ
ใช่ใช่
โอเคโอเคโอเคเฮ้ย
น็อกปะ ในบ้านเหรอ กลัวตาย
อืดอืดโอ้โห
ไอ้ต่อมึงยิงระยะเมื่อกี้ได้
แม่ง
อยู่ไม่โดน
<laughs>
มองให้เพื่อนมองให้เพื่อนมองให้เพื่อน
ทำไมวะคนดู ผมว่ามันมีอะไรผิดพลาดปะ
เอาขวาโอ้โห ไปไปไปสอง
มาดิมาดิมาดิคุยอะไรทั้งวันอะ แบบนี้มันชุบได้ใช่ไหม
อ่ะ สู้ได้สู้ได้สู้ได้ทุกแบบแล้วเลยนะ ซ้ายขวาซ้าย
เออ
เดี๋ยวกูเปิดเพลงเป็นกำลังใจให้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ได้
อันแน่หัวโพ ไอ้ตื้อ อันแน่
เฮ้ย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 เป็นง้างเลยวะ
แฟดแฟด ซ้าย ซ้ายชิดเนี่ย
ไม่ไงหมดปะวะ
หมดแล้ว มึงต้องไปเช็คตัวที่มันน็อกล่าสุดอะไอ้ตรงกำแพงอะว่าตายไปยัง
หมดจริงปะ
เราตายแล้วหมดแล้วอ่ะหมดแล้วหมดแล้ว
ตอนนี้ตายแล้ว หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หมดละ แป๊บหนึ่งขอหาหมวกเพื่อความปลอดภัยก่อน
หมดแล้วเชื่อกูดิจุกกูเด้
คุณแปดไอ้เจมส์คุณแปดเพื่อนคุณแปด
มึงไปเอาเบอร์ริวเลดอะกูเมื่อกี้ไป ยี่ขึ้นฟ้าแบบ
ศพอยู่ไหนวะ
อยู่นู้น
คนดูผมก็อยากงงเหมือนกันนะเอ้ยเจมส์เนี่ยเก็บคูณหกไว้ฮะ
ตรงไหน
คือระยะนี้ก็เลยกูยิงได้ทำไมตัวจับเมื่อกี้คืออะไรวะเจมส์ อันนี้ศพมึงเหรอ
ใช่สับกู
ศพมึงน่ารักจังวะ
ต้องดูวิ่งอีกน่ารักปะ เนี่ยแล้วก็โดนแฟดแล้วแบบมีห้องน้ำอันเดียวอะเอออ่าอากาศ
ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ มีรถปะเนี่ย
อืมอ่า ไม่มีหรอ
เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงนี่ไง
เรียบร้อย นี้นะขวา แล้วทำไมรถมันอยู่อย่างนั้นวะ
<laughs>
ให้มันลงมาเอารถแล้ว
ไม่รู้อ่ะ <laughs>
<laughs> วิ่งช้าวะ อะไรวะเนี่ย
ไม่รู้ ไปแล้วจ้า เฮ้ยคนดูผมกด
รถรถเหลือครึ่งหลอด
ปุ่มมั่วมาแล้ว อ่าโอเค
เอ๊ะมันก็ได้ยินเสียงอะไรอ่ะ
เลโซนเลโซน
อ๋อเลสโซนเลสโซน
อย่าโลกน้องเล่นเกมอ่ะ
เดี๋ยวมึงเห็นคือฟีดไหม
อ้าวเอ้ยเอ้ยเอ้ยอืมหวันวะกูหวันวะเฮ้ยเสาเสา
ลำลา
เดี๋ยวชุบเพื่อนก่อน
ไอ้เหี้ยคือฟีดไอ้อันนึงขึ้นซ้ำหาเลยนะ
<laughs> ถึงเวลาเหลือนาทีเดียวหรอก
ที่มันยังมีมันยังมีคนโดนดวงซวยโดนเลสโซนอีกเหรอวะ
จริง เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าเอ้ยไม่เอาไม่ชน เอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา อยู่ไหนวะเอาอยู่นี่
<laughs> เอาสโลงแก ต้มรถระเบิดปากตายมีอีกทีหนึง อันนั้นเห็นหรือเปล่าอ๋อ
ไม่มีใคร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่เนี่ยเขาพูดคำจา
แต่แต่นั่งทำไม
อ๋อ อ๋อเพราะนายกดไม่ได้ต้องยืน
นั่งไม่ได้นั่งไม่ได้ต้องเหยียดแต่
ไหนวะ
ไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเจอคนตอนไหนก็ได้ขอตอนที่มันไม่ใช่แบบรถกระโดดรถหมุนรถเบรกรถจอดอะ ไอ้ที่เอ่ยไอ้ที่เอ่ยมากูว่าใช่หมด
รถความเฟียน ตาหิว
เฮ้ยกูได้เสียงรถ นี่ไงซ้ายมือ
ซ้าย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  อีรถถังมันเนี่ยไอ้ข้างหน้ามี
ไอ้เจมมันจอดเจมเอา เออเออ
หมดแล้ว
เออเออกูไปต่อ
กระสุนกลัวหมดแล้ว
มีรถถังด้วยรถถัง <laughs> เอ้ยต้นไม้ ต้นไม้เอ้ยต้นไม้ต้นหนึ่งจิบหายแล้วไอ้เจมลงทำไม เอ้ย
กำลังไป
มึงลงไปทำไม
เหมือนกันเหมือนกัน
เราอย่าตื่นเต้นนะอย่าตื่นเต้น
ที่รถถังไล่ตามมาได้
เราอย่าตื่นเต้นเราอย่าตื่นเต้น
เห็นละ พันยาอยู่ยาจะหมดแล้วเฮีย ไม่รู้อ่ะ
โอ้ยเฮ้ยมันยิงใครอะเราเดินไหมเจม
ไม่รู้เหมือนกัน ไปเด็ก แต่รถถังน่าจะเล่นขอบมงดูทรงละ
โหโล่งๆทั้งนั้นเลยวะ
ใช่
ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้เออขึ้นได้ เฮ้ยลืมไปว่าเรามีคุณแปด เฮ้ยกูว่าเขายิงกันในเมืองว่ะเจม นี่ไงน้องหนึ่งตีแปดตีเจ็ด
อืมมันใช่เอาในมันชุบกันอยู่ชุบกันอยู่มันคนชุบ